ท่านผู้ชมครับคลิปที่มันผ่านมาผมเคยนำเสนอท่านผู้ชมนะครับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เราไม่ควรเลี้ยงคู่กับการเลี้ยงอึ่งนะครับนั่นก็คือพวกกุ้งพวกแมงสีเสียดแมงดา หรือว่าหอยเชอรี่นะครับพวกนี้จะกินไข่อึ่งเหมือนกัน วันนี้ผมจะนำเสนออีกสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่เราไม่ควรเลี้ยงในบ่ออึ่ง นั่นก็คือ เขียดนาหรือเขียดทรายนี่ครับสมัยเป็นเด็กเราไปหา โกยดินนะตามดินทราย ที่อยู่ตามท้องนาเราจะเจอเขียดพวกนี้ซ่อนอยู่ในทราย แล้วก็เล่นๆกันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียเพราะว่าท้องเขียวท้องแก่ละ นะครับท้องแก่ละท้องเขียวๆผมไม่ได้เลี้ยงเขียดนะครับแต่ว่า เขียดตัวนี้พร้อมกับพวกอีก 6-7 ตัวผมไปเจอ ในขณะที่กำลังไปหาส่องอึ่งส่องอะไรหรือว่ามาหากินแมลงอยู่บริเวณข้างๆหลอดไฟตรงนี้นะครับผมก็เลยจับ โยนเข้าไปในบ่ออึ่งกะว่าจะให้ร้องให้ อยากฟังเสียงเขียดให้มันเป็นธรรมชาติพร้อมๆกับเสียงอึ่งที่มันร้องที่มันอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าผลสะท้อนกลับมาเขียดพวกนี้ไปกินไข่อึ่งครับ ผมได้ไข่อึ่งมาช่วงเช้าเต็มผิวน้ำเลยพวกนี้ก็จะกินแบ่งกินไป 6-7 ตัวนั้นมันจะหิวพร้อมๆกันเลยแย่งกันกินแบบลุมกินโต๊ะเลยนะครับเหมือนโต๊ะจีนเลย ไข่อึ่งเนี่ยน่าจะคงจะเป็นอาหารที่ คาวแล้วก็หวานหอมสำหรับเขียดพวกนี้นะครับ เราจะไป ให้มันกินไปเถอะมันหุงข้าวกินเหมือนเราไม่เป็น มันก็ใช่อยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการในการเลี้ยงอึ่งเราก็อยากได้ลูกอึ่งลูกออดใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าเขียดพวกนี้เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราต้องการอะไร มันก็เป็นไปตามธรรมชาติที่มันหิวนะ เขาก็กินไปเต็มท้องเนี่ยท้องโตๆขนาดนี้ นะครับคิดดูว่าจะขนาดไหนนะกินตลอด 6-7 ตัว ก็เกือบหมดบางทีก็หมด ถ้าออกมาแม่เดียวนี่ อึ่งออกมาแม่เดียวเต็มผิวน้ำสักหย่อมๆหนึ่งพวกนี้ 6-7 ตัวรุมกินหมดเลยผมสังเกตมาหลายครั้งนะก็เลย เมื่อเช้ามืดนี้ก็เลยมาตักออกไว้ใส่ถังไว้ ตักไว้หมดละตอนนี้ กระโดดหนีไปบางส่วนเหลืออยู่2 ตัวตัวเล็กคนละไซส์นะครับ คนละไซส์ ตัวนี้ตัวเมียคิดว่านะ ตัวนี้ตัวท้องขาวๆนี่เป็นตัวผู้ผมเปรียบเทียบกับถ้าเป็นอึ่งนะ ตัวจะไซส์ต่างกัน สองคู่นี้เป็นสามีภรรยากันนะครับ ผมก็เลยต้องเอาออกสนุกกินเลยโอ้ดูตีนดูขามันนะครับ ไม่ได้ทรมานสัตว์นะครับท่านผู้ชมเอามาเป็น ยกตัวอย่างว่าเป็นสัตว์ที่เรา ไม่ควรเอามาเลี้ยงกับในบ่ออึ่งนั่นเองนะครับเป็นเขียดนาหรือเขียดทรายการเลี้ยงอึ่งไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงมันได้เราก็จะภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่า เราจะได้ผลผลิตออกมาเยอะแยะให้เราได้ชื่นใจกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของเขียดนาหรือเขียดทรายที่ผมนำเสนอไปแล้วว่า เราไม่ควรจะเอามาจับมาเลี้ยงในบ่ออึ่งเพราะว่ามันจะไปกินไข่อึ่งหรือว่าไปกินลูกออสตัวอ่อนตัวเล็กๆของอึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอึ่งอะไรก็แล้วแต่ ถ้าจะเลี้ยงก็แยกเลี้ยงไปเลย ไม่ควรจะเอาพวกกบพวกเขียดเขียดอีโม่เขียดขาคำเขียดกระไรหน้าหรือเขียดนาเขียดทรายพวกนี้เอาไปเลี้ยงมันจะกิน ลูกอึ่งของเราหรือไข่อึ่งของเราพบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ